สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นรีวิวไม้ Felet Woven TI 3000 ก็เป็นไม้ที่น่าจะไม่ได้เข้าไทยนะครับ แต่ได้อัน demo มาลองนะ ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า แต่เท่าที่รู้มาเนี่ยน่าจะไม่เข้านะไม้นี้นะ แต่ส่วนตัวผมว่าไม้เนี่ยเป็นไม้ที่ผมค่อนข้างชอบ น่าจะชอบมากที่สุดเท่าที่ลองมาเลยนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้สัมผัสไม้แนวๆเนี่ยมาค่อนข้างนานมากแล้ว แล้วก็ไม้แนวๆเนี่ยในตลาดนะค่อนข้างน้อยด้วย ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลย ไม้เนี่ยมันคล้ายๆ Nanoray 900 ถ้าพูดถึงไม้ในตลาดนะที่เป็นก้านแข็งหัวเบา ส่งลูกได้ดี ตีลูกจิกอะไรเงี้ยอย่าง Nanoray 900อ่ะคุณนึกออกไหมผมยังนึกไม่ค่อยออกเลย ทุกวันนี้ใครถามผมว่าใช้อะไรแทน Nanoray 900 ดีผมยังนึกไม่ค่อยออกเลย เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ character เด่นเนาะผมก็ค่อนข้างชอบด้วยนะไม้นั้นอะเป็นไม้ที่ชอบมากๆด้วยนะครับใครเคยอ่านรีวิวเก่าๆของเพจเนี่ยก่อนที่จะหายไปหลายปีเนี่ยจะเห็นว่าผมค่อนข้างชอบ Nanoray 900 มากๆเลย มันเป็นไม้ที่แบบเบาอะตีสบายเล่นคู่เล่นอะไรเงี้ยได้ดี handling ง่าย ไม้เนี่ย character ประมาณนั้นเลย แต่ก็มีความอัปเดตนะครับมีความอัปเดตหน่อยๆ ตามเทคโนโลยีที่มันเพิ่มขึ้นมานะ ก็จะมีในเรื่องของก้านหรือว่าอะไรเงี้ยที่มันตีง่ายขึ้นนะครับ แต่ character มันไม่ได้เหมือน 100%หรอก มันเป็นไม้แนวๆเดียวกัน การ handling อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างคล้ายหน่อยนะครับ หลายคนที่ลองตีผมว่าน่าจะยังชอบอยู่นะ Nanoray 900อะแต่ข้อเสียของมันอย่างที่บอกนะครับ Nanoray หรือว่า Nanoflare อะไรก็แล้วแต่มันไม่ทน แต่ไม้เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างทนนะดูจาก frame หรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็วัสดุด้วยนะครับน่าจะแก้ปัญหาในเรื่องของการทนอะไรเงี้ยออกมาได้ดี เพราะงั้นเนี่ยไม้เนี่ยผมว่าก็อาจจะตีสบายใจกว่าเนาะก็มาพูดให้ฟังไปงั้นแหละ ถามว่าอยากได้ Nanoray 900ไหมไม้แบบ Nanoray 900 อย่างเงี้ยส่วนตัวผมนะก็มีความค่อนข้างอยากได้ มากๆในระดับหนึ่งอยู่ เป็นไม้ที่อัปเกรดเลยเนาะถ้าจะไปซื้อ Nanoray 900 มือ 2 มาตีอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้น N ตึงๆ 30 32เนี่ยผมว่ามันก็ยังเสี่ยงอยู่ ผมซื้อมาเยอะมากเลยนะ Nanoray 900 ตอนนั้นที่ใช้ แล้วก็เอามาขึ้น N 30 32เนี่ยแหละช่วงนั้นนะก็อยู่ได้ไม่นานกันทุกไม้นะครับก็ทุกวันเนี้ยเหลือเก็บอยู่ประมาณไม้ 2 ไม้เองมันก็ไม่ได้เอาออกมาตีเลย แต่มันเป็นไม้ที่ผมชอบมากๆมากๆเลย เคยมีคนเม้นให้ผมบอกว่าไม้สาย speed สาย power สายอะไรอันดับหนึ่งตอนนั้นนะผมจำได้ว่าผมเม้นว่าตัว Nanoray 900 เนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดไป ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไหมผมว่ายังเป็นอย่างนั้นอยู่นะ สาย speed สายอะไรเงี้ยผมให้ Nanoray 900 แต่ถ้าในเรื่องของความไวอย่างเงี้ยถ้าแบบเอา performance เลยนะ ความไวที่มันไวที่สุดอะไรเงี้ยผมยังให้เป็น Jet Speed 8 ST อยู่นะครับก็ผมว่ามันเป็นไม้ที่ไวไวมากๆในหลายมิติเลย แต่ถ้าเอาไวแล้วก็ตีสนุกด้วยเนี่ยผมว่า Nanoray 900 มี performance อะไรที่ครบกว่า แล้วก็มีการตีที่สนุกกว่ากำลังพอดีกว่า ความไวก็ไม่ได้แย่นะ แต่ก็ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าไม้นี้น่าจะไม่ได้เอาเข้านะ เอามาพูดให้ฟังเฉยๆนะครับ ส่วนตัวผมก็มีความอยากได้อยู่เหมือนกันนะไม้เนี้ยเดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่ามันจะ character ต่างจาก Nanoray 900 ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวไปฟังในเรื่องของสเปคแล้วก็เทคโนโลยีกันก่อนเลยว่ามันทำอะไรมาถึงมันทนขึ้น หรือว่ามีคุณสมบัติด้านไหนเพิ่มขึ้น ผมว่าแค่ทนขึ้นเนี่ยผมโอเคแล้วนะ มันตีได้สบายใจขึ้น เหมือนตัว BEP 12 4U หรือว่าอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยออกมาตีนะ ไม้ที่แบบไม่ค่อยทนอะ Nano Flare 700 Nano Flare 800 Nanoray 900 ยิ่ง Nanoray 800 เนี่ยโอ้โหที่สุดเลยอะ Nanoray 800อะมันเป็นไม้ไวที่ผมค่อนข้างชอบนะ ชอบลองจาก Nanoray 900 มาหน่อย เพราะว่า performance ในเรื่องของการตบหรือว่าอะไรเงี้ยมันยังไม่เท่า Nanoray 900 Nanoray 900 เนี่ยมีมิติมากกว่านะในการกดลูกในเรื่องของ performance การส่งแรงต้นอะไรเงี้ยยังดีกว่า Nanoray 800 นะ แต่ Nanoray 800 เนี่ยในเรื่องของความไวเนี่ยโอ้โหมันนะครับบอกเลยว่าตีมันนะ แต่ผมก็ไม่ค่อยเอาออกมาตี เพราะว่ามันหักเนาะเนี่ยผมเลยบอกว่าแค่เรื่องเดียวอะขอแค่เรื่องที่มันทนขึ้นเรื่องเดียว ผมว่าถ้า character มันคล้ายๆ Nanoray 900 มันก็น่าสนใจมากๆแล้วนะครับสำหรับผมนะ อันนี้พูดนอกเรื่องยาวมากนะเหมือนมาบ่นให้ฟัง ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะคิดถึงมันนะ Nanoray 900อะผมก็เลยเอาไม้นี้มาพูดให้ฟังนะครับตอนแรกกะจะไม่ได้รีวิวไม่ได้อะไรแล้วแต่ก็มันเป็นไม้ที่น่าสนใจนะก็เอามาเป็นข้อมูลให้หลายๆคนได้ฟังแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันเลยว่ามันไป up size อะไรมามันถึงได้ทนขึ้นนะครับ ตัวสเปคนะครับน้ำหนักมี 4U ถึง 2U เลยนะ 900 เนี่ยจะมี 3U กับ 2U ใช่ไหมตัว 2U เนี่ยตีมันมาก ผมได้ตัว 2U JP มาตีเนี่ยยังมัน แต่ด้วยความที่มันเป็น Nanoray 900 นะมันก็ยังหักอยู่ดี แต่ตัวปกติที่อยู่ในไทยเนี่ยน่าจะเป็น 3U แต่เนี่ยมี 4U ด้วยนะเป็นไง balance เนี่ยมันอาจจะมากกว่า balance เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 293 ถึง 297 เท่าที่ผมตีเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 28 ปลายๆเองนะมันแบบ balance ไม่ได้เยอะถึง 295 มันก็ตีสบายหัวมัน handling ง่าย ผมไปวัดมาแล้วก็ประมาณ 28 ปลายๆ29 ต้นๆ แค่นั้นเอง มันก็จะ ใกล้ๆเคียง Nanoray 900 แต่มันหนักกว่าหน่อยนะ แต่ทีเนี้ยที่ผมลองมันเป็น 4U มันก็เลยมีความคล่องตัวที่แบบพอๆกันเลยอะพอๆกับตัว 3U ของ Nanoray 900 เลย แต่ตัวเนี้ยผมคิดว่าน้ำหนักมันทิ้งหัวค่อนข้างน้อยกว่า แรงกดหัวอะไรเงี้ยมันค่อนข้างน้อยกว่านะ แต่การ handling อะไรเงี้ยแทบเหมือนกันเลยก้านนะครับก้านก็เป็นก้าน 7.0 ปกตินะความแข็งประมาณ 7.5 เต็ม 10 อันนี้ผมก็เห็นด้วยนะเป็นความแข็งประมาณนี้ แต่มันจะมีในเรื่องของการ flex เรื่องอะไรเงี้ยที่มากกว่าตัว Nanoray 900 เนี่ยผมว่าถ้าความแข็งของมันนะน่าจะประมาณ 9 เต็ม 10 เพราะงั้นเนี่ยไม้เนี่ยก้านอ่อนกว่า Nanoray 900 แต่ในเรื่องของวัสดุอะไรที่ใช้เนี่ยมันมีความแข็งแรงที่มากกว่า แล้วก็มีการคืนตัวที่ไวกว่าตัว Nanoray 900 มันเลยทำให้การ handling หรือว่าการออกลูกการตีเนี่ยมันจะคล้ายๆกันมากนะแต่ถึงอย่างนั้นก็เหอะไม้ตัวเนี้ยก็ยังแข็งน้อยกว่า Nanoray 900 นะครับตอนทำรวมๆออกมาตีแล้วเนี่ย feeling การตีแข็งน้อยกว่า แต่ใกล้เคียงนะแล้วก็ grip ก็เป็น G1 นะครับหรือว่า G6 นั่นเอง ตีสบายเลย Nanoray 900 ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น G5 ไหมก็ยังมีความใหญ่อยู่ น่าจะมีตัว G6 ด้วยนะ ผมจำไม่ได้ว่ามันมีตัว G6 หรือมีแต่ตัว G5 อย่างเดียวนะครับ แต่เท่าที่ผมจำได้เนี่ย ผมไปเหลามาแน่ๆ ให้มันเป็น G6 อ่ะมันเลยตีสนุก แล้วก็ขึ้นเอ็นได้สูงสุด 35 ปอนด์เนี่ย ข้อสำคัญมันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ ขึ้นเอ็นตึงๆไปเลย 30 ปอนด์32 ปอนด์สบาย ตีแบบไม่ต้องกังวลกลัวหักเป็น 4U ด้วยมีความคล่องตัวนะครับ น้ำหนักโดยรวมเบากว่า Nanoray 900 แต่ผมว่าตีเนี่ยคล้ายๆกันนะ น้ำหนักโดยรวมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ตอนทำออกมาใน feel การตีเนี่ยคล้ายๆกัน แต่ตัว Nanoray 900 ก็หนัก 3U จริงๆนะ แต่มันตีแบบสบายมากอ่ะเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ตัวสเปคนะจะมีความใกล้เคียงกันสเปคอาจจะมีการห่างกันนิดหน่อยนะ แต่ผมว่าตอนมันปรับจูนอะไรทุกอย่างออกมาแล้วเนี่ย ถ้าวัดที่ feel ตีหรือว่าการ handling จริงเนี่ยผมว่าใกล้เคียงกัน เดี๋ยวเราไปฟังเทคโนโลยีที่ทำให้มันทนขึ้นกันต่อเลยว่ามันทำอะไรบ้าง ในส่วนของเทคโนโลยีนะครับ อันดับแรกนะ มันเป็นคาร์บอนที่เป็น 46T Japan Hot Melt เลยนะ ส่วนตัวของ Nanoray 900 เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็น 40T แล้วก็เสริมด้วย Fullerene X มันเลยทำให้มีความเบาแล้วก็ความกลวงนะครับ แต่ก็ยังมีความแข็งอยู่ อันนี้ก็เสริมด้วย Nanometric เหมือนกัน แต่อันเนี้ยมันมีความกลวงแล้วก็ความเบาด้วย เพราะว่ามันเป็น Hot Melt แต่ความแข็งของมันเนี่ยมากกว่านะ เป็น 46T ตัวก้านของมันเนี่ยคือเป็น 46T ที่แข็ง แต่ถามว่างอได้ดีไหม ผมว่างอได้ดี ตัวก้านมีการงอได้ดีเลยนะ ปรับมาโอเคเลย ค่าการ flex อะไรเงี้ยโอเคเลยนะ ความแข็งกับการ flex นี่คนละเรื่องกันนะครับ บางทีเนี่ยแข็งอะถ้าเป็นไม้แบตยุคก่อนใช่ไหมก้านแข็งตียากอย่างเงี้ยแบบแข็งก็คือแข็งมากตีไม่ไปอะไรเงี้ยงอไม่ได้ แต่ถ้าเป็นไม้แบตยุคเนี่ยจะบอกว่าก้านแข็งตียากอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ก้านแข็งอาจจะงอง่ายแต่คืนตัวไวอย่างเงี้ยก็เป็นไม้ที่ตีง่ายกว่าก้านอ่อนก็ได้ เพราะมันมีเรื่องของ speed ต้นเพิ่มขึ้นมาไง มันก็อาจจะทำลูกสั้นๆ แบบใช้แรงน้อยๆได้ดีกว่า ส่วนตัวไม้เนี่ยถึงเป็น 46T ผมรู้สึกว่ามันแข็งนะแต่มันงอได้ดี ต่อมาก็เป็น Woven Titanium นะครับ ตัวนี้จะอยู่ใน frame นะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นตัวที่อยู่ใน frame อย่างเดียว ก็เป็นตัวไทเทเนียมนะครับ เป็นไทเทเนียม mesh ที่ใช้ถ่วงน้ำหนักเฉยๆเนาะ คุณสมบัติของมันก็คือถ่วงน้ำหนักนั่นแหละ แล้วก็งอตัวได้ดี คืนตัวได้ไว หน้าไม้คงตัว เพราะงั้นเนี่ยไม้เนี่ยมันน่าจะเป็นไม้สาย speed ที่เน้นคุมลูกอย่างแม่นยำคล้ายๆตัว Nanoray 900 เลย แล้วก็การใส่วัสดุแล้วว่าจูนที่ว่ามันความแข็งการ flex ต่างกันอย่างเงี้ยลงไปในเฟรม มันทำให้เกิดการที่หน้าไม้กดด้วย มันจะคล้ายๆตัว TK Fence ที่ตัวที่รีวิวไปไม้ที่แล้วนะครับที่มันมีการถ่วงน้ำหนักด้านข้างหรือว่าอะไรเงี้ยที่ช่วยในเรื่องของแรงกดของหน้าไม้ ไม้นี้เหมือนกันเลย ไม้นี้มีการกดของหน้าไม้ลงชัดเจนเหมือนกันนะ แล้วก็วัสดุที่ใช้นะครับก็จะเป็น 1K Woven เนี่ยนะไม่ใช่แค่ตัวไทเทเนียมที่เป็นที่ใช้ในเฟรม มันก็เลยทำให้ตัว 46T เนี่ยมีการคืนตัวที่ดีนะครับ มีการงอตัวที่ดีแล้วก็คืนตัวที่ไว แล้วก็มีตัวไทเทเนียมบนหัวเนี่ยช่วยกดหน้าไม้ลงไปนะครับตอนตีนะ แต่มันทำออกมาได้ดีนะ มันไม่ได้รู้สึกหนักหรือว่าหน่วงเลยนะครับสำหรับการถ่วงไทเทเนียมตรงนี้นะ แล้วก็คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของการ add ไทเทเนียม mesh เข้าไปเนี่ยคือการลดการสั่นของหน้าไม้นะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการ control เรื่องอะไรเงี้ย feeling ที่ลดการสะท้านอะไรเงี้ยออกมาได้ดีนะครับ ซึ่งไม้นี้ก็ทำได้ดีนะ รูปแบบเฟรมนะครับ รูปแบบเฟรมก็เป็น Hexa Power Frame นะครับ ก็เป็นเฟรมแบบคล้ายๆ Aero นะครับ ก็เป็นแบบ Aero ธรรมดาเลย จะเป็นขอบแบบ Aero แหลมๆนะครับ แต่ตัวเฟรมเนี่ยจะหนากว่า ก็เลยเป็นเฟรมออก power ซะมากกว่า แต่ก็ในเรื่องของ swing speed power ก็มีไหมก็มี อันที่เป็น low aerodynamic frame เนี่ยก็หมายถึงตรงนี้แหละที่เดียวกันเนาะ มันทำให้ไม้ที่balance ไม่เยอะเนี่ย handling ได้ไวนะครับ แล้วก็การตบหรือว่าอะไรเงี้ยมี power มากกว่าเฟรม aero ทั่วไป แล้วด้วยความที่มันแหวกอากาศด้วยเนี่ยเป็นเฟรม aero แบบนี้ด้วยเนี่ย เสริมกับไทเทเนียมที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ มันเลยทำให้เวลาสวิงไวๆเนี่ยมันกดหน้าไม้ลงมาได้ดี แต่ไม้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่แกว่งเลยนะ ก็ถือว่าเป็น character ของ Nanoray 900 เลยก็ได้นะครับ รวมๆอ่ะคล้ายๆกันเลย แต่ตัว Nanoray 900 เนี่ยจะเป็นการใช้เฟรม flex ตัวนี้ก็เป็นการใช้การกดน้ำหนักของหน้าไม้ลงไป แล้วก็การคืนตัวของวัสดุ ก็ถ้าเทียบกันนะ ผมว่าตัว Nanoray 900 กดลูกได้ดีกว่า แล้วก็มีน้ำหนักอะไรเงี้ยค่อนข้างมากกว่าตัวนี้นะครับในการเล่นลูกตบหรือว่าลูก power อะไรเงี้ยนะมันมีเทคโนโลยีอื่นๆอีกนะครับที่ช่วยในเรื่องของการเสริมแรงของ Nanoray 900 นะแต่ตัวเนี้ยผมว่าก็ทำออกมาได้ใกล้เคียง เดี๋ยวลองฟังช่วง performance กันเลยว่าใช้ออกมาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นยังไง จะยังอยากได้อยู่ไหม <laughs> ในช่วงของ performance นะครับ การขึ้นเอ็นไม้เนี่ยผมว่าน่าจะขึ้นตึงขึ้นมาหน่อยนะ มันจะทำให้ไม้โชว์ประสิทธิภาพขึ้นมาได้ดี เล่นลูกไวๆอะไรเงี้ยได้ดี เรียก speed ต้นจากการกดหน้าไม้อะไรเงี้ย เล่นลูกสั้นๆ ได้ค่อนข้างดี การ handling เหมือน Nanoray 900 เลย คล้ายๆกันเลย คล้ายกันมากๆ แต่เนี่ยจะรู้สึกว่าก้านมันมีความ flex กว่านิดหน่อย แล้วก็หน้าไม้เนี่ยอาจจะหน่วงๆกว่าหน่อยนะครับ ผมว่าความคล่องตัวของ Nanoray 900 หรือว่าการออกลูกความไวอะไรเงี้ยยังมากกว่าตัวนี้อยู่หน่อยนึง แต่โดยรวมผมว่าเป็นไม้ที่คล้ายกันมาก น่าจะคล้ายกว่าตัวอื่นที่มีในตลาดณปัจจุบันนะ ผมคิดว่านะ ถ้าหมายถึงมันมี character รวมๆคล้ายกันหมดเลยนะ ถ้าเอาความไวคล้ายมันก็มีเยอะใช่ไหมเอา handling คล้ายก็มีเยอะ แต่ผมว่าเอาแบบความไวคล้าย handling คล้าย performance ต่างๆ มันคล้ายเนี่ย ผมว่าตัวนี้น่าจะคล้ายสุดในตลาดณตอนนี้ ในส่วนของลูกเสิร์ฟก็ไม่มีอะไรนะครับทำได้ง่ายนะ เพราะว่าไม้ค่อนข้างนิ่ง แล้วก็ handling ง่าย ก้านไม่มีปัญหานะ ในลูกของการ control นะครับ ค่อนข้างทำได้ดีเลยทำได้ดีแนวๆแบบ Nanoray 900 เลย ไม้ก้านค่อนข้างนิ่งนะครับ แล้วก็เน้นในลูกของหน้าเน็ตหรือว่าการคุมน้ำหนัก dynamic ของไม้เนี่ย ผมว่าค่อนข้างง่ายนะครับ ค่อนข้างจำน้ำหนักหรือว่าปรับตัวได้ไม่ยาก แต่อันเนี้ยมันมีข้อดีกว่า Nanoray 900 ขึ้นมาหน่อยนะ เท่าที่ผมสังเกตนะ คือมันเล่นลูกข้างหลังอะไรเงี้ย การ control dynamic ลูกไกลๆอะไรเงี้ย ได้ดีกว่า Nanoray 900 ก็มันก็เป็นอีกมิติหนึ่งในเรื่องของการ control นะ แต่ตัว Nanoray 900 มันก็ไม่ได้เน้นในเรื่องของการ control เป็นหลัก เน้นในเรื่องของการ control เป็นอย่างรองเนาะ ในหลักของมันก็คือ speed speed ที่มากับ power ด้วยนะ มันก็เน้นในเรื่องของ speed ต้นการเอาลูกลงไวอะไรเงี้ยซะมากกว่า แต่เนี้ยผมว่ามันก็ control ได้ดี เป็นไม้ control ที่หัวเบาก็ยังได้เลยนะครับสำหรับผมนะ ใครอยากได้ไม้ control หัวเบาก็เอาไม้นี้ก็ยังได้ ต่อมาก็เป็นลูกดาดแล้วก็ลูกเกมรับ 2 ลูกเนี้ยทำได้ดีทั้ง 2 ลูกเลยดีมากด้วย ลูกดาดเนี่ยทำได้ดีมากนะ ไม้มันคล่องใช่ไหมมัน handling คล่องตัวคล้าย Nanoray 900 อยู่แล้ว หลายคนที่เคยใช้ Nanoray 900 เนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วว่า Nanoray 900 เนี่ยมันคล่องตัวมากๆ และดาดโหดมากๆนะ ผมว่า BS12 ยังไม่สู้นะครับ BS12 เนี่ยอาจจะได้ในเรื่องของความไวการส่งลูกอะไรอย่างนี้หน่อย แต่เรื่องของ speed ต้นหรือว่าการพุ่งหรือว่าดาดเคาะ direction ของลูกอะผมว่าสู้ Nanoray 900 ไม่ได้เลย แล้วก็ความคล่องตัวของ Nanoray 900 เนี่ยยังคล่องมากกว่า ความแน่นอนของวิถีลูก direction ลูก Nanoray 900 ยังมากกว่า ซึ่งตัวนี้ก็ทำได้แบบนั้นเหมือนกันเลย แต่เรื่องของ direction ลูกเนี่ยอาจจะลดลงนะครับ ในเรื่องของ speed ต้นเนี่ยอาจจะ drop ลงหน่อย ความคล่องตัวก็อาจจะ drop ลงหน่อยนึง แต่ก็ไม่มาก โดยรวมมันยังเป็นไม้ที่scope ใกล้ๆกันอยู่นะผมว่านะ แต่เนี้ยมันจะได้ในเรื่องของความพาลูกแรงส่งลูกอะไรเงี้ยที่ speed ปลายเงี้ยที่มากกว่าตัว Nanoray 900 ตัว Nanoray 900 เนี่ยข้อเสียของมันคือ speed ต้นมันจัดแต่ speed ปลายมันไม่ค่อยเยอะ เพราะบางทีเราดาดจากกลางคอร์ตเราไปใช่ไหมเราเคาะไปแรงๆเนี่ยมันอาจจะไปไม่ถึงหลังมันอาจจะไปถึงหลังแหละ แต่ระหว่างที่มันจะไปข้างหลังเนี่ย มันไปถึงประมาณกลางคอร์ตฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะเริ่มเบาแล้วนะครับ ลูกมันจะเริ่มโชยแล้ว แล้วก็เบาลง อันเนี้ยก็ตัดปัญหานั้นออกไปได้ดี อยากได้ speed ต้นที่มันไวขึ้นก็ทดเอ็นนะครับสำหรับไม้นี้นะ แต่เรื่องความคล่องตัวเนี่ยมันก็จะ drop ลงมาหน่อยนึงไม่ได้มากนะ แต่ไม้ใกล้ๆกันอยู่ดี ส่วนในลูกของเกมรับ เกมรับเป็นจุดเด่นของไม้นี้เลยก็ได้นะครับ เด่นมากๆเลยนะ ไม้เนี่ยถ้าให้สรุปคำสั้นๆที่มันเด่นขึ้นมาจาก Nanoray 900 หน่อยคือไม้มันเด้งมากขึ้น ถ้า Nanoray 900 เนี่ยมันต่างกับตัวนี้ยังไงใช่ไหมให้ผมสรุปออกมานะ Nanoray 900 เนี่ยมันจะเป็นไม้ที่ไวนะครับ เน้น direction ลูกแบบตรงๆ คมๆ และแบบตีแล้วแบบตรงไปเลยอะไรเงี้ย นั่นคือ Nanoray 900 แต่มันต้องใช้แรงข้อมือใช้อะไรเงี้ยหน่อยนะครับ อาจจะต้องบิดข้อมือหน่อย แต่ไม้เนี่ยแทบจะไม่ต้องเลยนะครับ มันเป็นไม้ที่เด้งซะมากกว่านะครับ มันมีความเด้งของหน้าไม้อยู่นะ direction ลูกอาจจะไม่คมเท่า speed ต้นอาจจะไม่จัดเท่า Nanoray 900 นะครับ แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงนะ แต่ในเรื่องของความเด้งเนี่ยมันต่างจาก Nanoray 900 เลย มันสามารถเด้งแบบเหมือนแทมโบลีนในลูกเกมรับอะไรเงี้ย การงัดลูกขึ้นไปทำได้ง่ายมากๆกว่า Nanoray 900 มากๆ ไม้มันมีความเด้งหน้าไม้มีความเด้ง แล้วก็มีการส่งลูกไปที่ดีกว่ามากๆ แม้แต่ว่าตบมาแล้วก็ยืนรับอยู่เฉยๆเงี้ยเอาไม้มาบล็อกไว้เงี้ยก็เด้งกลับไปได้แล้วนะครับ ไม้คือมันเด่นในเรื่องของการเด้งจริงๆอะความเด้งของหน้าไม้ของมันเนี่ยชัดเจน มันก็เลยทำให้เกมรับหรือว่าการ turn ลูกอะไรเงี้ยทำได้ไม่ยาก แล้วก็ส่งผลต่อลูกต่อไปนะก็คือลูกเซฟ ลูกเซฟเนี่ยถึงว่าเป็นไม้ก้านแข็งหัวเบาก็แล้วแต่ แต่ก้านมันยอมงอแถมหน้าไม้เด้งอีก มีการลงน้ำหนักหัวที่พาไปอีกลูกเซฟเนี่ยทำได้สบายมากเลย ถ้าเอาแบบเซฟไกลๆนะ speed ต้นพอมีนะครับ speed ปลายก็พอโอเคนะ การ attack clear หรือว่าการแบบเซฟกระชากอะไรเงี้ยทำได้ดีอยู่เหมือนกัน แล้วก็ตีไปถึงหลังอะไรเงี้ยได้ไม่ยากนะครับ หน้าไม้มันเด้งเนาะแล้วก็ส่งลูกได้ดี อีกอย่างหนึ่งก็คือคุม dynamic ของแรงได้ค่อนข้างดีด้วย ไม่ค่อยล้นเท่าไหร่ ต่อมาก็เป็นลูกตบ ลูกตบไม้เนี่ยกับ Nanoray 900 นะครับสไตล์คล้ายๆกันเลย มันจะจิกน้ำหนักหัวมันจะแบบพาลูกลงไปนะแต่ Nanoray 900 เขาใช้เป็นเทคโนโลยี Frame Flex แต่ตัวเนี้ยมันกดลูกได้ดีน้อยกว่า แล้วก็น้ำหนักในการส่งแรงอะไรเงี้ย ตัว Nanoray 900 ผมว่ายังดีกว่าหน่อย speed ต้นอะไรเงี้ย แต่ไม้เนี่ยมันเป็น character เหมือนกันเลยนะครับ ในเรื่องของการตบ swing speed การกดลูกอะไรเงี้ย แต่ตบสบายอ่ะ คือไม้มัน handling ง่าย มันตบแล้วแบบมันตีไวๆอะไรเงี้ยได้สบายนะครับ มันตบรัวๆเรื่อยๆได้สบายมาก แล้วก็แต่ละลูกของมันเนี่ยโอเคด้วยนะครับ แต่น้ำหนักลูกมันอาจจะไม่ได้เยอะนะ แต่ข้อดีของไม้นี้ถามว่ามันตบแรงกว่า Nanoray 900 ได้ไหม ไม้นี้ทำได้นะครับ น้ำหนักลูกที่แบบมากๆอ่ะทำได้ แต่ต้องใช้ swing speed ที่ไวแล้วก็การกดข้อมือช่วยขึ้นมาหน่อย ต้องใช้ทักษะหรือว่าเทคนิคหน่อยเนาะ ผมคิดว่ามันก็เป็นไม้ที่ตบแรงแล้วก็ direction ค่อนข้างดีได้เลยนะครับ คือเอาง่ายๆนะ ผมตีไม้เนี่ยแล้วก็พยายามเค้นตบตลอดเซตเนี่ยเหนื่อยอยู่เหมือนกันใช้แรงหรือว่าใช้จังหวะใช้ทักษะอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ต้องโฟกัสในแบบการตบอะไรเงี้ยเพื่อจะเอาลูกลงอะถ้าไม่โฟกัสอย่างเงี้ยคือตบแบบตรงๆ หรือว่าแบบผมอย่างเงี้ยเป็นแบบนักแบดที่เคยฝึกแล้วก็ไม่ได้ฝึกมานานมากแล้วนะครับ ก็ตีเอาสนุกอย่างเดียวนะช่วงเนี้ยแต่ทักษะอะไรเนี่ยก็พอถ้ายืนตีเฉยๆเนี่ยตีได้อยู่ ก็อาจจะต้องโฟกัสในเรื่องของการใช้ไม้นิดนึงนะมันถึงจะตบได้ค่อนข้างดี จากแบบตบได้โอเคกลายเป็นตบแบบดีเลยดีมากๆเลยไม้นี้มันก็ทำได้นะครับมันมีขีดความสามารถของมันอยู่นะผมว่าในลูกตบหรือว่าแรงปลายอะไรเงี้ยยังมีขีดความสามารถที่มากกว่า Nanoray 900 อยู่ในคนที่มีทักษะหรือว่าตีเป็น ส่วนในมือทั่วไปเนี่ยผมว่าก็มันอาจจะ drop จาก Nanoray 900 มาหน่อยหนึ่งแต่ผมว่ามันตีง่ายกว่า ข้อสำคัญเลยมันตีง่ายกว่าในหลาย ๆ ลูก เช่นลูกไกลๆหรือว่าลูกอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าค่อนข้างเค้นน้อยกว่านะครับ ไม้มันมีแรงส่งมีการช่วยอะไรเงี้ยมากกว่านะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคืออย่างที่บอกเนาะผมค่อนข้าง concern ในเรื่องของความแข็งแรงของไม้มากสำหรับไม้แนวๆเนี้ยตอนตบตอนเซฟตอนออกแรงสำหรับไม้นี้นะครับไม่สั่นเลยตีแบบไม่รู้สึกสั่นไม่รู้สึกเปราะไม่รู้สึกอะไรอย่าง Nanoray 900 เลย ตัว Nanoray 900 เนี่ยยังสั่น หนักอยู่เหมือนกัน เพราะว่าขึ้นเอ็นตึงอะไรอย่างงี้ด้วยไง มันแบบถึงมันจะใช้เทคโนโลยีมาแล้วก็เหอะ แต่เฟรมมันบางแล้วก็มันเล็กด้วยทั้งบางทั้งเล็กเลยยิ่งกว่า Nanoflare 800 อีกมั้ง แถมยังกลวงกว่าด้วยนะครับ มันก็เลยรู้สึกสั่นหรือว่าหน้าไม้มันบิดไม่แปลกเลย ถึงแม้มันจะเป็นก้านแข็งก็แล้วแต่นะครับตัว Nanoray 900 นะ แต่ตัวเนี้ยหมดปัญหานั้นไปเลย ก็ถือว่าโอเคนะ ส่วนตัวผมว่าแค่มันทนขึ้น แล้วก็ได้เป็นไม้ที่เป็น character รวมๆเนี่ยเหมือนกับ Nanoray 900 หลายอย่าง ผมคิดว่าเป็นไม้ที่ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบมากแล้วนะ มันก็เลยมีความอยากได้อยู่ในประมาณหนึ่งนะครับสำหรับไม้นี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ performance ของ Felet Woven TI 3000 นะครับเมื่อกี้จะพูดตัว Felet Nanoray 900 แล้วสับสนไปหมดแล้วเนี่ยครับเดี๋ยวเราก็ไปฟังสรุปกันเนาะว่าสรุปว่าไม้นี้มันเป็นไง ในส่วนของสรุปนะครับไม้นี้ก็คล้ายๆ Nanoray 900 เลยนะ สมมติว่า Nanoray 900 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 100%ไม้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 90% นะครับจะมีบางจุดเนี่ยที่ต่างกันเนาะซึ่งจุดที่ต่างกันบางจุดเนี่ยก็เป็นในเรื่องของผลดีด้วยซ้ำนะครับเช่นในเรื่องของการเด้งของหน้าไม้ การส่งแรงอะไรเงี้ยที่ดีขึ้น ส่วนในเรื่องของความจิกหรือว่า direction ลูกก็อาจจะ drop ลงหน่อยนะครับ speed ต้นก็อาจจะ drop ลงหน่อยนึง การ handling ก็อาจจะคล่องตัวน้อยกว่าหน่อยนึงนะครับหน่อยนึงจริงๆนิดเดียวอะเพราะว่าแค่เทียบกันแค่น้ำหนักนะครับตัว Nanoray 900 เนี่ยมันเป็น 3U ถูกไหมถึง balance มันจะน้อยกว่าเหอะแต่เนี่ยมันเป็น 4U นะครับ balance มันมากกว่าหน่อยเดียว ผมคิดว่าออกมารวมๆค่อนข้างคล้ายกันอยู่ แต่มันต่างกันที่ในเรื่องของก้านความหน่วงอะไรเงี้ยนิดหน่อยนะครับความหน่วงที่หัวนิดหน่อยนะก็เล่นในเรื่องของความไวได้ดีนะครับเกมรับเล่นในลูกของแทบจะดีทุกลูกจะบอกว่าดีทุกลูกก็ได้ แล้วก็มันมีความง่ายในการตีเนาะมันเลยแบบตีง่ายแล้วมันทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้ดี พอมันตีง่ายเนี่ยมันก็เลยทำช็อตอะไรต่างๆเนี่ยได้ดั่งใจเรามากขึ้นนะครับเรียกว่าไม้มันเชื่องแล้วกันสำหรับผมนะหลักๆเนี่ยก็อาจจะเหมือน Nanoray 900 นะครับคนที่ไม่ค่อยชอบมันเนี่ยจะเป็นไม้ที่แบบอาจจะตบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะอาจจะตบแบบช็อตเดียวอะไรเงี้ยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ต้องตบหลายๆช็อตนะครับแต่ผมว่าไม้เนี่ยมันทำออกมาได้แก้ปัญหาตรงนั้นได้นะครับแต่คนตบเนี่ยก็ต้องมีทักษะกว่า Nanoray 900 นิดนึงถึง Nanoray 900 เนี่ยมันอาจจะตบไม่แรงนะแต่ว่าความจิกของลูกหรือว่า speed ต้นของลูกเนี่ยมันจัดมันก็เลยเน้นการเอาลูกลงได้ไวเนาะไม้นี้ก็ทำได้เหมือนกันเลย แต่อาจจะต้องพึ่งคนมากกว่า Nanoray 900 หน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ Felet Woven TI 3000 นะ นี่ผมพูดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ได้จดไม่ได้ดูอะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่แบบพูดจากความอินของตัวเองซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าไม้เนี่ยก็น่าจะไม่ได้เข้านะครับ ผมก็พูดจากความเห็นส่วนตัวเหมือนไม้อื่นเนาะไม้อื่นก็ประมาณนี้แหละความเห็นส่วนตัวนะครับ แต่อาจจะมี tie-in นิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ tie-in ในเรื่องที่มันไม่ดีนะ ไม่ได้บอกว่าไม่ดีแล้วบอกว่ามันดีนะครับ ผมก็จะพูดด้วยความเห็นส่วนตัวที่มันเป็นเรื่องจริงเท่าที่ผมรู้สึกจากการใช้งานจริง ๆ ประมาณนั้นอย่างเดียวนะครับ จะไม่ประดิษฐ์ขึ้นมาเนาะว่าไม้นี้โอ้โหตีดีมากเลยอะไรเงี้ยไม่ดีก็บอกไม่ดีนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างซีเรียสกับการที่ได้ไม้ไปแล้วแบบตีสนุกมากกว่านะ ผมก็พยายามรีวิวอะไรเงี้ยให้เป็นกลางค่อนข้างมากที่สุดนะครับ ในเชิงของนักแบดกลางๆ ผู้เล่นกลางๆ การตีแบบกลางๆ อาจจะมีในเรื่องของเทคนิคบ้าง ไม่มีเทคนิคบ้าง การใช้งานที่กลางๆ ส่วนใครมีเทคนิคหรือว่าตีดีก็อาจจะรู้สึกว่าดีขึ้นอะไรเงี้ย ดีขึ้นกว่าที่ผมรีวิวนะครับก็ตามวัตถุประสงค์ของช่องนี้เนาะคืออยากให้คนได้ไม้เอาไปใช้เนี่ยรู้สึกไม่ผิดหวังหรือว่าเสียเงินกับมันแล้วรู้สึกว่าโอ้ไม้แบบไม่ดีเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับที่คิดหรือว่าไม่มีข้อดีอะไรขนาดนั้นเลยนะครับก็พยายามทำให้เป็นกลางมากที่สุดเนาะจากความคิดเห็นของผมนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไม้นี้นะวันนี้ผมก็แค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะส่วนวันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ